หลังจากจบเรื่องวุ่นวายทางเฟลีแล้วก็ลีลี่เนี่ยก็ไม่กลับป่าแล้วนะครับดูเหมือนว่าอยากจะอยู่กับปาร์ตี้ของพระเอกแล้วนะครับและภาพก็ตัดมาที่กิลด์นักผจญภัยอาเจอันนาเนี่ยก็รีบมาต้อนรับทุกคนเลยด้วยการกอดแบบอบอุ่นเลยนะครับอบอุ่นถึงขั้นอึดอัดเลยทีเดียวและทุกคนในกิลด์นักผจญภัยเนี่ยดูเหมือนว่าจะยินดีกับปาร์ตี้ของพระเอกด้วยแล้วนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้ไปสร้างชื่อเสียงที่เมืองกราสโตนแล้วนะครับโดยการเปิดโปงเจ้าอ้วนลามกแล้วก็พ่อบ้านของมันแล้วนะและจากนั้นเจอันนาเนี่ยก็ได้หยิบป้ายนักผจญภัยอันใหม่ให้แล้วนะครับซึ่งอาเลียเนี่ยก็ได้เลื่อน rank เป็น rank A แล้วล่ะนะครับส่วนสเตลล่าเนี่ยก็ได้เลื่อน rank เป็น rank B ด้วยแต่สเตลล่าเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้สนใจอะไรแล้วนะครับเพราะไอของแบบนี้เนี่ยมันกินได้ซะที่ไหนกันเราเอาเนื้อมาแทนได้ไหมเนี่ยส่วนทางด้านวอลแคนเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะได้เลื่อน rank เหมือนกันแล้วนะครับแต่พี่แกเนี่ยก็สละสิทธิ์ไปจากนั้นเจนาก็ชวนทุกคนเนี่ยปาร์ตี้กันแล้วนะครับทางลีลีกับเฟลิก็ได้มากินแพนเค้กกันแสนอร่อยเลยนะครับจากนั้นเจนาก็ได้บอกกับอาเลียว่ามีของตอบแทนจากเมืองกลาสโตนมาให้ด้วยนะซึ่งก็เป็นผลไม้แช่น้ำเชื่อมสำหรับกินแบบสิบปีเลยละนะผมบอกได้เลยว่าถ้ากินหมดนี่เนี่ยถึงขั้นตัดขาทิ้งเลยลีลีเฟลีแล้วก็สเตลล่าเนี่ยก็ดีใจแล้วนะเพราะจะได้กินแบบไม่อั้นแล้วนะครับแต่คนที่หนักใจเนี่ยน่าจะเป็นพระเอกแล้วนะเพราะดูเหมือนว่าไอ้ของกินสำหรับสิบปีนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะไปเก็บไว้ที่ไหนแล้วนะเพราะมันเยอะโคตรและอาเลียเนี่ยก็คิดว่าถ้ามันเยอะขนาดนี้เนี่ยแบ่งไปฝากไว้ที่บ้านของวอลแคนได้ไหมแต่วอลแคนเนี่ยก็บอกกันนะว่าวัสดุอุปกรณ์ที่เอามาทำอาวุธเนี่ยมันก็เยอะพอควรแล้วไม่น่าเอาไว้แล้วนะจากนั้นเจนาก็ได้เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าอาเลียจังฉันว่าน่าจะถึงเวลาที่จะออกจากห้องนั้นแล้วแล้วนะและไปตั้งฐานเป็นของตัวเองได้แล้วอาเลียก็สงสัยแล้วนะว่าฐานของตัวเองงั้นเหรอเจนาก็ตอบไปว่าบ้านของเธอยังไงล่ะพระเอกก็ได้บอกแล้วนะครับว่าถ้าถึง rank A แล้วเนี่ยก็จะมีคำขอจากลูกค้าแบบระบุตัวมาเยอะขึ้นทำให้รายรับเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆสามารถเอาตังค์เนี่ยไปซื้อบ้านหลังใหญ่ๆได้แล้วนะครับเจนาก็บอกว่าถ้าใช้รางวัลที่ได้ในคราวนี้เนี่ยก็อาจจะหาบ้านดีๆได้แน่นอนอาเลียเนี่ยก็ถามกับทามะแล้วนะว่าทามะเนี่ยคิดยังไงบ้างกับบ้านใหม่พระเอกเนี่ยก็ยิ้มให้แล้วนะครับส่วนสเตลล่าลิลี่แล้วก็เฟลี่เนี่ยดูเหมือนว่าทั้งสามคนเนี่ยจะไม่ติดแล้วนะครับแถมยังดีใจอีกด้วยที่จะได้บ้านใหม่และในเวลาต่อมาพวกเขาก็มาหาตัวแทนขายบ้านแล้วนะครับซึ่งก็เป็นตาหนวดคนนี้ตาหนวดนี่ก็ถามว่าไม่ทราบว่ากำลังหาบ้านแบบไหนงั้นเหรอครับสเตลล่าเนี่ยก็บอกว่าข้าเนี่ยอยากกินแบบเนื้อเยอะๆในหัวพี่แกเนี่ยมีสองเรื่องนะหนึ่งคือเรื่องกินสองคือเรื่องจับทามาเนี่ยทำผัวตาลุงขายบ้านเนี่ยก็เข้าใจว่าต้องการครัวที่มันใหญ่ๆสินะทางลิลี่กับเฟลี่เนี่ยก็บอกว่าอยากได้ที่มันมีต้นไม้เยอะๆแต่ลุงเนี่ยเข้าใจว่าลานกว้างสินะอาเลียก็บอกเสริมไปว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ห้องนอนที่กว้างๆหน่อยพอจะมีบ้านแบบนั้นหรือเปล่าตาลุงขายบ้านก็บอกแล้วนะครับว่ามีบ้านราคาถูกอยู่หลังนึงพอดีเลยและในเวลาถัดมาพวกเขาเนี่ยก็มาดูบ้านแล้วนะครับทางด้านห้องครัวนี่ก็ใหญ่มากๆเอาไว้ประกอบอาหารเนี่ยน่าจะสบ สบายๆเลยทางด้านนอกเนี่ยแดดก็ส่องดีแล้วนะถูกใจลิลิแล้วก็เฟรีเอามากๆอีกทั้งห้องนอนเนี่ยก็ยังกว้างโคตรๆแบบนี้เนี่ยนอนกันได้ห้าหกคนเลยแล้วนะสเตลล่าเนี่ยก็ถามกับคุณลุงเลยนี่ลุงอ่างอาบน้ำเนี่ยมีหรือเปล่าแต่ลุงเนี่ยก็ตกใจนิดๆแล้วนะครับหมายถึงห้องอาบน้ำสินะสเตลล่าเนี่ยก็บอกว่าเป็นอะไรไปรีบพาฉันไปได้แล้วลุงเนี่ยก็บอกให้ตามมาเลยครับและพอมาถึงมันก็เป็นอ่างอาบน้ำที่โคตรจะใหญ่แล้วนะครับสำหรับอาบหลายๆคนในทีเดียวแล้วนะแต่ลุงก็บอกไปว่ามันคงจะใหญ่เกะกะสินะครับพอแบบนี้แหละก็เลยขายไม่ออกสักทียังไงล่ะแต่ดูเหมือนว่าตาลุงเนี่ยจะคิดผิดแล้วนะเพราะปาร์ตี้ของอาเรียเนี่ยชอบอาบน้ำโคตรๆและก็แน่นอนครับบ้านหลังนี้ปาร์ตี้ของอาเรียก็จะซื้อแล้วนะครับแต่ลุงเนี่ยก็ดีใจแล้วนะขายได้สักทีและพอตกค่ำตอนนี้ปาร์ตี้ของอาเรียก็ได้ขนของจากบ้านหลังเก่ามาที่นี่แล้วล่ะนะครับและตอนนี้พระเอกเนี่ยก็โดนสเตลล่าอุ้มอยู่แล้วนะซึ่งพระเอกเนี่ยก็ไม่ชอบให้สเตลล่าอุ้มเท่าไหร่แล้วนะครับแต่มันก็มีเหตุผลอยู่ที่ว่าทำไมสเตลล่าถึงได้อุ้มพระเอกนั่นก็คือใช้สเตลล่าเนี่ยขนของให้แล้วนะครับพี่แกก็เลยต้องจำใจให้สเตลล่าเนี่ยอุ้มไปเลยและสเตลล่าก็จับพระเอกเนี่ยซุบลงนมนมแล้วนะครับพระเอกเนี่ยก็ถึงกับคิดเลยไม่นึกเลยว่าฉันต้องมาถูกทำอะไรแบบนี้ด้วยและจากนั้นวอลแคนก็ได้มาเยี่ยมแล้วนะครับพร้อมกับกุ้งเนี่ยเป็นถังเลยดูเหมือนว่าเย็นนี้เนี่ยจะได้กินของแซ่บๆและพอตกค่ำพวกเขาก็ได้ทานข้าวร่วมกันอย่างอร่อยอร่อยและในตอนที่สาวๆเนี่ยหลับไปแล้วพระเอกเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาพระเอกก็ได้คิดว่าการต่อสู้เมื่อวันก่อนทำให้เขาเนี่ยได้ skill ใหม่มาซึ่งก็เป็น skill กระสุนพลังธาตุซึ่ง skill เนี่ยมีก็ทั้งสี่ธาตุเลยแล้วนะครับมีทั้งธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟส่วนไอ้ม่วงๆเนี่ยผมไม่รู้นะพระเอกก็คิดว่าเอาไว้ลองใช้ในการต่อสู้จริงคราวหน้าละกันและเรื่องที่ทำให้พระเอกตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือพระเอกนั้นสามารถแปลงร่างเป็นเบฮิมอธร่างที่สามได้ซึ่งมันก็จะโหดกว่าร่างที่สองแล้วนะครับพระเอกเนี่ยก็คิดว่านึกว่าจะมีแค่ร่างที่สองเป็นร่างสุดท้ายแล้วซะอีกแต่มันก็ยังมีร่างที่เหนือกว่าอยู่พระเอกก็ได้แต่สงสัยแล้วนะว่ามันเป็นร่างแบบไหนกันล่ะเนี่ยพระเอกก็คิดว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช้จริงมันก็ไม่รู้หรอกนะถ้าเกิดว่าแปลงร่างไปก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาเป็นร่างเดิมได้หรือเปล่าถ้านั้นก็เอาไว้ใช้เวลาฉุกเฉินตอนที่มันแบบว่าจะตายจริงๆแล้วนะครับจากนั้นสเตลล่าเนี่ยก็ได้โทรจิตมาหาทามะสเตลล่าเนี่ยก็ถามเลยดูเหมือนว่ากำลังคิดอะไรอยู่สินะถ้าไม่ได้ฟังก่อนเนี่ยข้าคงจะคาใจนอนไม่หลับแล้วนะพระเอกเนี่ยก็ทำหน้าตาจริงจังแล้วนะครับแล้วก็ได้บอกไปว่าเจ้ายังจำร่างตอนที่ฉันปราบเธอได้หรือเปล่าสเตลล่าเนี่ยก็ตอบว่าแน่นอนจำได้อยู่แล้วล่ะแต่นั่นแหละคือร่างของผู้แข็งแกร่งพระเอกก็บอกไปอีกว่าถ้างั้นถ้ามันมีร่างที่เหนือกว่าร่างในตอนนั้นอีกล่ะสเตลล่าเนี่ยก็ถึงกับตกใจแล้วนะครับมีอะไรแบบนั้นด้วยกันเหรอเนี่ยหมายความว่าทามะยังแข็งแกร่งขึ้นได้อีกงั้นเหรอและสเตลล่าเนี่ยก็ดีใจขึ้นมาแล้วนะครับดูเหมือนว่าจะชอบทามะในเวอร์ชันที่แข็งแกร่งกว่านี้อีกแล้วนะครับก็เลยบอกให้ทามะเนี่ยรีบพัฒนาร่างได้เลยแล้วก็ทำให้ข้าท้องซะแล้วก็กระโดดมาใส่พระเอกแล้วนะครับด้วยหน้าตาดีโคจะหื่นกามทำให้พระเอกเนี่ยวิ่งหนีหางจุกตูดไปเลยและภาพมันก็ตัดมาณตอนเช้ ตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ได้มากินข้าวด้วยกันแล้วนะครับที่ลานหน้าบ้านและลีลีกับเฟลีก็มีเรื่องที่จะขอกับอาเรียแล้วนะครับทั้งสองคนเนี่ยอยากเพิ่มต้นไม้ใบไม้ในสวนแล้วนะครับอาเรียก็ไม่ได้ขัดข้องแล้วนะครับเพราะว่าที่บ้านเกิดของอาเรียมันก็มีต้นไม้โลกที่แสนวิเศษตั้งอยู่ใจกลางเมืองแล้วนะครับจากนั้นลีลีแล้วก็เฟลีก็ได้ทำการตีกลองแล้วนะครับแล้วมันก็ได้เกิดต้นไม้ขึ้นมาบอลแคนเนี่ยก็รีบไปหยุดทั้งสองคนเลยหยุดก่อนนะหยุดก่อนอาเรียเนี่ยก็รีบถามเลยเป็นอะไรงั้นหรอคุณบอลแคนบอลแคนก็บอกว่านะนี่มันต้นไม้โลกนี่นะซึ่งไอ้ต้นไม้โลกที่ว่าเนี่ยมันเป็นต้นไม้ที่พิเศษมากๆแล้วนะครับมันสามารถทำให้พื้นที่รกร้างรอบๆด้านเนี่ยกลายเป็นพื้นป่าสีเขียวได้และสามารถสร้างแร่หายากใต้ดินได้ด้วยแล้วนะบอลแคนก็ได้บอกกับเฟลีว่าปลูกต้นไม้ธรรมดาบังไว้ก่อนได้ไหมและจากนั้นเฟลีก็ได้ปลูกต้นไม้ธรรมดาเนี่ยปิดบังต้นไม้โลกไว้แล้วนะครับและจากนั้นสเตลล่าเนี่ยก็ไปเล่นบ่อน้ำอะไรไม่รู้แล้วนะครับซึ่งอยู่ดีๆน้ำมันก็ผุดขึ้นมาบอลแคนเนี่ยก็ตกใจอีกรอบแล้วนะครับคราวนี้น้ำพุแห่งชีวิตกันเหรอเนี่ยน้ำพุที่สามารถรักษาบาดแผลและโรคภัยต่างๆได้ถ้ามีของแบบนี้ในสวนเนี่ยรับรองได้เลยว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แน่แต่ลิลี่ก็บอกแล้วนะครับว่าไอ้น้ำพุเนี่ยมันมีผลต่อความสวยงามด้วยนะบอลแคนก็เลยแบบว่าอ๋อไม่เป็นไรหรอกนะพอดีก็ปล่อยๆไว้เถอะไม่เป็นไรหรอกและในเวลาต่อมาพวกเขาก็เอาน้ำพุแห่งชีวิตเนี่ยมากรอกใส่ขวดแล้วนะครับอาเรียก็บอกกับเด็กทั้งสองไปแล้วนะครับอาเรียเนี่ยเป็นห่วงเอามากๆผู้ที่ให้กำเนิดต้นไม้โลกกับน้ำพุแห่งชีวิตเนี่ยมักจะถูกพวกคนไม่ดีจ้องจะจับตัวไปแล้วนะทำให้ลิลี่กับเฟลี่เนี่ยถึงกับหน้าเวอเลยแล้วนะครับดูเหมือนว่าจะเข็ดจากการโดนจับตัวไปรอบก่อนแล้วนะแต่พระเอกก็บอกนะครับว่าสิ่งที่น่าตกใจก็คือความรู้ของคุณหนูวอลแคนจริงอยู่ที่เป็นช่างตีเหล็กที่ยอดเยี่ยมแต่ก็ไม่นึกเลยว่าจะเก่งขนาดนี้ผมรู้เนี่ยรอบด้านไปหมดจากนั้นวอลแคนก็ได้บอกกับอาเรียว่าไว้เดี๋ยวเรามาขุดสวนกันนะอาเรียก็เข้าใจแล้วนะครับว่ามันมีแร่หายากอยู่ด้วยแต่วอลแคนก็บอกไปว่าฉันน่ะสามารถใช้ได้แค่อีโลเข้าคุมนะคนที่จะแปรรูปได้มากกว่านั้นอาเรียเนี่ยก็เข้าใจแล้วนะมีแค่ Artifact Smith ที่มีเพียงไม่กี่คนในโลกสินะคะอาเรียก็ถามเลยว่ารู้ได้ยังไงนะเมียวอาเรียก็บอกไปว่าเคยอ่านเจอในหนังสือนะแล้วพระเอกก็ได้พูดเสริมเลยนะครับว่า Artifact Smith เป็นชื่ออันทรงเกียรติที่มอบให้แก่ช่างตีเหล็กที่ได้รับการยกย่องจากประเทศเท่านั้นและจากนั้นเจแอนนาก็ได้เปิดประตูเข้ามาแล้วนะครับเจอาเรียก็บอกแล้วนะขอโทษนะที่เข้ามารบกวนตั้งแต่เช้าพอดีมันมีคำขอด่วนเข้ามานะจู่ๆก็มี monster ที่แข็งแกร่งที่ไม่น่าอยู่ที่ชั้นที่หนึ่งเนี่ยได้ปรากฏตัวขึ้นมาและมันก็ทำให้คนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตอีกด้วยเจแอนนาเนี่ยก็ถึงกับร้องไห้เลยแล้วนะครับอาเรียก็บอกว่าแบบนี้เนี่ยมันอยู่เฉยไม่ได้แล้วต้องไปตรวจสอบแล้วละและในเวลาถัดมาตอนนี้ปาร์ตี้ของพระเอกเนี่ยก็มาอยู่ที่ dungeon แล้วแล้วนะครับและเลลี่กับเฟลี่ก็ได้มาด้วยพร้อมกับอุปกรณ์ที่วอลแคนเนี่ยทำให้และพอเข้ามา dungeon แล้วเนี่ยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับแก๊งกอบลินเนี่ยก็มาต้อนรับก่อนเลยแล้วก็เป็นทางลีลี่กับเฟลี่เนี่ยขอแสดงฝีมือก่อนแล้วนะครับโดยลีลี่เนี่ยก็ได้ buff พลังให้ตัวเองแล้วก็พุ่งชนเข้าไปที่กลางกระบาลของเจ้ากอบลินอย่างกับ sniper แล้วนะครับทำให้เจ้ากอบลินเนี่ยตุยเย่ไปเลยและทางด้านเฟลี่ก็ได้ใช้เวทของเขาสร้างเถาวัลย์ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ได้ใช้เถาวัลย์เนี่ยฟาดเข้ากลางกระหม่อมของไอ้เจ้ากอบลินไป และก็เรียบร้อยครับไอ้เจ้าสองตัวนี้ก็ตายไปทั้งหมดเลย และในเวลาถัดมา พวกเขาเนี่ยก็มาเจอกับ monster ที่ว่าแล้วแล้วนะครับ ซึ่งมันก็คือเจ้าโทรแดง ปาร์ตี้ของอาเรียเนี่ยก็ไม่รอช้าแล้วนะครับลีลีกับเฟลิเนี่ยก็จะขอเปิดก่อนลีลีก็ได้ทำการ buff พลังให้ตัวเองเหมือนเดิมแล้วนะครับ แล้วก็ได้พุ่งชนเข้าไปที่เจ้าโทรแต่ก็เป็นบาดแผลแค่เล็กน้อย ส่วนทางเฟลิก็ได้ใช้ skill เดิมของเขาเอาไปฟาดที่กลางขมับของเจ้าโทรแต่ก็ไม่เป็นผลแล้วนะครับ เพราะว่าเจ้าโทรเนี่ยมี skill ที่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้แบบโคตรเร็ว ดังนั้นเจ้าโทรเนี่ยก็ไม่รอช้าแล้วนะครับ ก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีลีลีแล้วก็เฟลิแต่ก็แน่นอนครับปาร์ตี้ของพระเอกเนี่ยก็ยังมีแท้งอยู่สเตลล่าก็ได้ใช้โล่เนี่ยมาป้องกันทั้งสองคนเอาไว้ ทางบอลแคนก็ได้ใช้ค้อนเนี่ยมาทุบเท้ามันแล้วนะครับทำให้มันร้องจากเลย และอาเรียก็ได้ใช้ acceleration ของเขาพุ่งเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้ฟันเข้าไปรัวๆที่เจ้าโทรและสเตลล่าก็บอกให้ลีลีเล็งไปที่ดวงตาแล้วนะครับ จากนั้นลีลีก็ได้ใช้ skill ของเขาเนี่ยพุ่งเข้าไปโจมตีที่ดวงตาของเจ้าโทรและก็ต่อด้วยสเตลล่าใช้กระดาบของเขาเนี่ยแทงทะลุตัวเจ้าโทรไปเลย แต่เจ้าโทรก็ดูเหมือนว่าจะไม่สิ้นฤทธิ์แล้วนะครับ มันก็ได้โจมตีกลับแต่สเตลล่าก็สามารถกระโดดออกมาได้ก่อน แต่ทว่ามันก็ยังไม่จบแล้วนะครับ เพราะบอลแคนเนี่ยบอกให้อาเรียเนี่ยปิดฉากได้เลย และอาเรียก็ได้ใช้ skill ดาบศักดิ์สิทธิ์ของเธอ Sacred Blade กระโดดขึ้นไปบนฟ้า แล้วก็ได้ทำการเฉือนเจ้าโททำให้เจ้าโทเนี่ยตายไปเลยแล้วนะครับ และภารกิจก็ดูเหมือนว่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ต่อไปทุกคนก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับทำงานมาเหนื่อยๆอย่างนี้มันก็ต้องมาอาบน้ำแล้วสิ พอกลับบ้านมาทุกคนเนี่ยก็พากันมาอาบน้ำแล้วนะครับ พอพวกเขาอาบน้ำกันเสร็จแล้วก็พากันมาเช็ดตัวแล้วนะครับ ซึ่งลีลี่กับเฟลี่เนี่ยก็เข้ากันกับทุกคนได้ดีเอามากๆ ส่วนสเตลล่าเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะได้รุ่นน้องเพิ่มมาแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าดูแลลีลี่กับเฟลี่เนี่ยเป็นอย่างดีเลย ทางด้านเมืองหลวงคาเลียวกองทหารเนี่ยก็ได้ตื่นตระหนกรีบมาบอกแล้วนะว่าฝ่าบาทฝ่าบาทในที่สุดสถานการณ์ที่พวกเราหวาดกลัว monster ในที่ต่างๆ เริ่มมีการเคลื่อนไหวผิดปกติราวกับขานรับเผ่ามารเลยครับ ถ้าเป็นแบบนี้พวกเราไม่มีเวลาแล้ว และภาพก็ตัดมาทางด้านนักดาบอาริชาเขาก็ได้บอกกันนะ ว่าในที่สุดเวลานี้ก็ก็ไม่พูดอะไรต่อเลย ก็ปล่อยให้คนพากย์งงอยู่นี่แหละ